นี่ก็มาถมดินนะครับ เฮ็ดให้เพิ่นเรียบร้อยเบิดแล้วนะพี่น้องนะ นะครับ บัดทีนี้สิเอาดินไปส่งเพิ่นนะครับ เพิ่นดีดเฮียน แต่ทีมงานผมก็มื้อนี้ก็บ่ได้เป็นงานเร่งนะพี่น้องเนาะ งานเพิ่นถมบ่หลายนะครับ ดีดเฮียน ก็จะเอาแมคโครลงไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ ที่ทางถมไว้นะครับ สูงประมาณเมตรกว่าๆ เด้อพี่น้องเด้อ นะครับ สูงคักครับ พี่น้องอยากใช้บริการตาก็ติดต่อมาทางแชทได้เด้อพี่น้องเด้อ หรือทางเบอร์โทรศัพท์นะครับ ในนี้นะพี่น้อง บอกจ๋าพาที่ต่อรองได้ครับ บ่ยากนะพี่น้องเนาะ เฮ็ดตามงบประมาณของชาวบ้านเฮาก็เฮ็ดได้นะครับ บ่ให้ยากจักอย่างจักแนวเด้อครับพี่น้อง เดี๋ยวเจ้าป๋อมก็สิเดินรถลงไปนะครับ ผมก็สิเริ่มไปใส่เอาดิน มาลองแล่นเบิ่งก่อนว่ามันจะเป็นได คันขาวผมมื้อนี้เบรกก็บ่ค่อยปกติปานใดเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ นี่นะครับก็เป็นที่ที่เพิ่นจะอาจจะอนาคตเพิ่นจะต้องถมอยู่แล้วล่ะครับ เราก็ดูแลให้ชาวบ้านนะครับ นิดๆหน่อยๆ พอบายแต่ให้เพิ่นได้ เฮาก็บายเด้อพี่น้องเด้อ บ่ต้องไปซีเรียสหยังหลายนะครับ บ่เหลือบากแรง เฮาเฮ็ดเอาใจชาวบ้านพร้อมนะครับ บ่แม่นว่าแต่สิหาอยู่หากินอย่างเดียวเนาะพี่น้องเนาะ คืนกำไรแน่นะครับ หม่องใดพอเติมพอเติมให้เพิ่นได้ก็เฮ็ดไปเด้อครับพี่น้องเด้อ ยุคสมัยนี้มันต้องยืดหยุ่นได้นะครับ ต้องยืดหยุ่นได้ ตาก็สิไปเอาดินอยู่ซื่อพู้นคือเก่านะพี่น้องเนาะ คนที่เบิ่งคลิปตาที่ผ่านมาสองสามมื้อว่าหั่นก็จะเห็นว่าพวกตาอยู่ไสนะครับ ในเฟซบุ๊กตาบ่ค่อยได้อัพลงเด้อพี่น้อง อยากติดตามก็ฝากติดตามในช่องยูทูบนะครับ มื้อนี้ก็จังอยู่นะครับ จังอยู่มื้อนี้ งานบ่หลายปานใดดอกพี่น้อง อ่ะ มาแล้วเจ้าป๋อมนะครับ อาจจะคอยย่างไปเลยพี่น้อง สิไปเอาดินก่อนนะครับ รถแมคโครตาก็ 75 นะพี่น้อง 8 ตัน คอยย่างไปเจ้าป๋อม เจ้าป๋อมก็คอยย่างไปนะพี่น้อง นี่เฮามีงานเฮาก็ไปเฮ็ดงานก่อนนะครับ แต่ว่ารถแมคโครเฮามันก็บ่ค่อย 100% ปานใดนะครับ ตอนช่วงนี้เนาะพี่น้อง ตาเข้าใจอาการรถอยู่นะครับ แต่ว่าก็พอเฮ็ดงานบ่เร่งได้นะครับ โอ้ เสียงโซ่มันบิดจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ อ่ะ ค่อยเป็นค่อยไปปอมนะครับ พอแล่นได้เฮาก็แล่นนะครับ กุมมือไป <laughs> นะครับ บ่มีงานเร่งต่อ เฮาก็เก็บงานที่ว่ามันมีให้เฮ็ดไปก็เก็บไปก่อนนะครับ เจ้าปอมก็สิคลายโซ่ย่างไป ล้อน้ำมันบ่ค่อยอยากดีปานใดเนาะ ข้างหนึ่งนะพี่น้อง เวลาบิดเวลาหยังมันก็เลย อยากบ่มั่นคงจักหน่อยนะครับ ต้องเช็คล้อเวลาเดินจักหน่อย มึงดูสิได้ มื้อนี้เฮาสิแล่นได้ประมาณจักเที่ยวนะครับ กะทีมงานแต่ละทีมงานนะพี่น้อง งานการช่วงนี้มันกะคือว่าแหละเนาะ รถหลายนะครับ รถหลายแล้วก็ มันก็ต้องแข่งขันสูงนะครับ การแข่งขันก็สูง เพราะฉะนั้นแล้ว เฮ็ดได้ก็เฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะ พอเฮ็ดได้ก็เฮาก็เฮ็ดกันไป คันบ่ไหวอีหลีเฮาก็เอาไว้ซะก่อนนะพี่น้องนะ นะครับ งานมันมีได้มีน้อย มีได้น้อยได้หลาย เป็นเรื่องปกตินะครับ ยามได้ยามขึ้นก็อย่าเหลิง ยามลงก็อย่าท้อเด้อพี่น้อง เฮ็ดหยังก็ซ่างก็ตามแต่นะครับ บ่ว่าอาชีพใดก็บ่ง่ายจักอย่างครับ บ่ง่ายจักอย่าง อาชีพใดเฮาก็ต้องสู้ บ่มีคำว่าหมูดอกพี่น้อง เฮ็ดอาชีพใดก็ซ่างตามแต่นะครับ วิดีโอของตาก็สิประมาณจัก 5-6 นาทีประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อ นี่นะครับ ตาก็สิถมนะครับ มาในลักษณะนี้ ถืกใจเพิ่นนะครับ เอาจนว่าเพิ่น โอ้ พอละนะครับ เพิ่นถืกใจแล้วนะครับ เพิ่นสิเฮ็ดหยังก็ได้เฮ็ดนะครับ หน้าตาได้เด้อพี่น้องเด้อ เอิ้นไปใส่ อยากเห็นหน้าเห็นตากันก็เอิ้นกันไปใส่บริการเบิ่งนะครับ ตาก็เป็นผู้เว้าจาพาที่พาพี่น้องนะครับ เฮ็ดคอนเทนต์ แล้วก็นี่แหละผู้พ่อเราก็นั่งถ่าอยู่นี่นะครับ ผู้พ่อเจ้าภาพเราเมื่อวานเราเอามาเฮ็ดนี่ แม่นเบิดแล้วนะครับเนาะ เบิดนี่ อนาคตอาจจะได้ถมนะครับ ขอบคุณที่ใช้บริการทีมงานตาพร้อมแล้วนะครับ อ่ะ เดี๋ยวตาสิไปขึ้นรถแล้วก็สิไปใส่ดินเบิ่งก่อนนะพี่น้องเนาะ ว่าเป็นจังได ไป เดี๋ยวมาเจอกันคลิปต่อไปเด้อพี่น้อง มื้อนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทีมงานตาเด้อ มีงานมีการก็เอิ้นใส่กันได้ ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ